คุณหมอครับ ถ้าผมทำหมันแล้วอยากจะมีลูกอีกเนี่ยผมสามารถมีได้ไหมครับ
ก็อันนี้เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้มากนะครับ ก็หมอจะอธิบายอย่างคร่าวๆให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ สวัสดีครับ หมอปิงเฟอร์ทิว่านะครับ คำตอบก็คือสามารถมีได้นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยแล้วก็วิธีที่เราจะเลือกนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็อยากจะแนะนำก่อนว่าไอ้ตัวการทำหมันคืออะไร การทำหมันชายเนี่ยจะเป็นการที่เรา ตัดท่อส่งอสุจิ ซึ่งการตัดท่อส่งอสุจินี่ก็จะทำให้อสุจิไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ออกมาเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์ได้นะหรือว่าเวลาที่เราหลั่งเชื้อ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราอยากจะมีลูกขึ้นมาหลังจากที่ทำหมันไปแล้วนะครับ ก็จะมีกรณีที่เราอยากจะมีโอกาสที่จะมีลูกได้เรื่อยๆ ก็จะเป็นการผ่าตัดแก้หมัน ผ่าตัดต่อท่อส่งอสุจินะครับซึ่งวิธีนี้จะเหมาะในกรณีที่เราทำหมันมาในระยะเวลาที่ไม่นานมาก ถ้าไม่อยากจะไปผ่าตัดแก้หมัน เราสามารถที่จะนำอสุจิออกมาใช้โดยการดูดที่ท่อส่งอสุจิ หรือดูดที่ลูกอัณฑะ แล้วก็นำมาทำเป็นวิธีทำเด็กหลอดแก้วได้ครับ การที่เราเจาะดูดจากท่อส่งอสุจิเนี่ยครับ ก็คือเราไม่ต้องไปทำการผ่าตัดเพื่อต่อท่ออสุจิ เราจะนำเชื้อที่ได้เนี่ยก็มาทำปฏิสนธินอกร่างกายเป็นการวิธีการทำ ICSI ดังนั้นถ้าเกิดว่าทำหมันแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ มันมีวิธีที่จะ มีลูกได้โดยใช้เทคโนโลยีในการช่วย สามารถที่จะมาปรึกษาเราที่เฟอร์ทิว่าได้ครับ